ไง
เออรุ่นเบิ่งพี่น้องมันแม่นอิหยังเข้ากันเนี่ย มันแม่นหยังเข้ากันเนี่ย
ดันวะ ดันอยู่ที่นี่
แม่นบ่พี่ คือส่งดัน ยามรอบพี่น้อง โอ้หลังแรกเขามิดอิมซิม <laughs> บรรยากาศ ผมว่าเขากับสีฟังพุ่นแล้วครับ โอ้หมานบ่ หามีปลาเขา
โอ้ถือเยอะแล้ว
โอ้ว่าแล้ว หลังใหญ่ไหมหมู่บ้านตัวเนี่ย แม่นบ่ หลังเฮ็ดไปหมู่บ้านครับ ทำงานละ ง่ายหมกมันบ่เข้า
ต้องตัวหน่อยเถอะวะ
แม่นบ่คือดันหล่อมาไกลแท้ <laughs> แต่เหมือนต้นหลังนั่นดัน เอาตัวเครื่องอยู่แล้ว
ไปเอารุ่นเบิ้งหน่อยไง
เออรุ่นเบิ่งพี่น้องมันแม่นอิหยังเข้ากันเนี่ย มันแม่นหยังเข้ากันเนี่ยเอามันแม่นปลาคือแม่นหยัง
หน่อยไงใส่เบิด
เออ เป็นหยังนะข้างหน้า โอ้ยตัวโอ้ตัวใหญ่กับตัวน้อย
สองตัว
ตัวนี้ตัวแม่เบิ่งตัวผู้เด้อ <laughs> ตัวนี้ตัวผู้แท้ <laughs> ปลากั้งเบิ่ง
มันก็เป็นสีสิวะ
ปลาคอหน่อยกับปลาคอใหญ่ครับ
ไปไปซะนะ เอาว่าเอาแล้วครับ
อ่ะ พี่น้อง มันปล่อยบ่
ไปเอาว่าแล้วครับ
อ๋อปล่อยทั้งสองตัวบ่เออแล้วแต่เลยปล่อยก่อนก็ได้ครับ
เออ
บ่ใหญ่ นี่แหละพี่น้องการหากินเชิงอนุรักษ์ ของเขาครับผม ได้ตัวใหญ่ก็เอาได้ตัวน้อยก็ปล่อย เพราะเขามีครั้งอยู่นะครั้งก็พอมีอยู่คัน
ได้หลายอยู่
เนี่ยมันบ่ได้ก็ผู้ละจังสิเอาไปกิน มัน คันมันได้อยู่ก็เอาตัวใหญ่ๆแหละครับ ปล่อยแล้วพี่น้อง ไป
ไป
โอเคครับผม เบื้องหลังต่อไปของเขาครับ <laughs> เอา
มันหน่อยได้5บาทแล้ว
หลังข้างหน้าเขามีอาการบ่โอ้
ไม่ใช่วะ
เงียบแท้
โอ้ยนี่ขึ้นมาเฮ้ย
เห็นบ่
นี่ดูดิ
ตรงคืออยู่บ่
ดันออกมาอยู่ได้ไงวะ
โอ้ดันออกมาอยู่
ดูว่าก็ดันวะ
เอา
ดันอยู่ที่นี่
แม่นบ่พี่ คือส่งดันมาอยู่เอาแม่นรุดบ่โอ้
โอ้หมานอยู่หลังที่กันซะนี่
ตัวเก่าบ่
โอ
ปลาคอน้อยครับผม ลูกแอ้ลูกแอ้ลูกแอ้โอ้ตัวเก่ามือนั่นบ่ฮึ
อ้าว ไป
ก็ตัว
ว่าเขาอีกกูจะเอาเลยป่ะ
<laughs> เออ จังสี่เขาก็บ่เอาครับก็สิปล่อยครับผม โอ้ ตัวน้อย ตัวใหญ่ก็สิว่าเอาอยู่ กระเทิน นกมันบินผ่าน
เอาไป
เอาพี่น้องปล่อย ปล่อยอยู่เด้อเออวันนี้โอเคครับผม นี่ละรอบง่ายๆของเขาบ่ใส่เหยื่อครับ บ่ได้มีหยังเฮ็ด พุ่มให้มันดีครับผมมันก็เข้าเบิดแล้วครับปลา โอเคครับผม